กลับมาแล้วนะคะกับรายการเล่าสู่กันฟัง
เข้าสู่
แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะกับช่วงของเบิกบานสำราญใจ
กำลังใจ
เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเราก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาแนะนำกันสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของร้านอาหาร
เย้ชอบมากที่สุดเลย ร้านอาหาร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้พี่ต้าพาเราไปชิมกัน
ที่หนึ่งที่นี่ชื่อว่า
ค่ะ
Farm to Table Organic อาหา ร
Again please <laughs>
<laughs> อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
Farm
Farm
to
to
<laughs> ทูเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่ก็ของพี่ต้าเนี่ยจะเป็นสำเนียงที่แบบว่าโอเคอินเตอร์แต่เคยแอบเชื่อว่าจะมีเด็กหลายๆคนที่ฟังอยู่แล้วก็อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แต่นี่แบบทูลงไปเลยอ่ะเน้นมาก <laughs> โอเคค่ะ
แอมก็จะพูดเป็นสำเนียงคนไทยของเราได้แหละโอเคปะ
ต่อไปนะ
อ่ะ
table
table
table โอเค ด้วย organic cafe ได้ปะ
Organic Cafe โอเคป่ะ จบ
<laughs> organic cafe นะคะ
เคลียร์โอเคนะคะถ้าอยากจะรับรู้สำเนียงที่ถูกต้องฟังทางโน้นแต่ถ้าหากว่าสำเนียงไทยไทยเนี่ยฟังทางนี้ <laughs> เราจะมีสองเวอร์ชันให้เลือกสรรกันนะ
โอเคได้เลย
โอเคไหม
อันนี้ก็คือ
สำหรับร้านนี้เป็นยังไงคะ
เป็นร้านทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพอยากกินออร์แกนิกอยากจะกินอะไรที่ไม่มีสารพิษอะไรอย่างเงี้ยมาที่นี่ได้เลยเพราะที่นี่อ่ะเขามีทั้งอาหารทั้งขนมทั้งไอศครีม
อืม อืม อ่า ค่ะ อ๋อ
สำหรับคนไทยหน้าร้อนๆต้องไปนั่งกินด้วยกันเยอะ
อ๋อหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยออร์แกนิกคืออะไรมันคือเป็นพวกสิ่งที่ไร้สารพิษสารเคมีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักก็ตามนะคะหรือว่า
ๆใช่แล้ว ผลไม้
วัตถุดิบต่างๆ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ที่นี่ก็เป็นเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งที่เขาก็จะมีขายผักมีผลไม้
ค่ะ อ่า
มีอาหารที่สำเร็จรูปแบบเนี้ยแต่ว่าจะเป็นออร์แกนิก ทีเนี้ยร้านนี้เริ่มต้นจากที่ว่าเจ้าของเขาเองอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขายออร์แกนิกอาหารก่อนขายผักเผือกอะไรเงี้ยเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็ชอบกินเขาก็เหมือนคนเข้ามาซื้อของไปเนี่ยเขาก็คิดไอเดียว่าเออ จะมาทำอาหาร
ค่ะ
แล้วก็เปิดร้านอาหารอีกหนึ่งโซนไปเลย
อ๋อก็คือเขาเริ่มจากที่ว่าเขาก็ปลูกแล้วก็รับประทานเอง
ใช่
แล้วก็แบ่งขายบ้าง
ใช่แล้ว
นิดๆหน่อยๆแต่ก็กลับกลายเป็นว่าทุกคนก็อาจที่จะมาถามสูตรอาหารเขาบ้างต้องเอาไปทำอะไรยังไงเลยเปิดเป็นร้านเลย
ใช่ เขาก็เลยทำเลย ใช่แล้วก็ดีนะ
อ๋อ
รวยเข้าไปใหญ่แล้วนะเนี่ย
เออเนาะ
ใช่ปะล่ะ เขานี่คือชื่อไงชื่อมันมาจากตรงนี้ไง
ค่ะ
farm to table คือฟาร์มที่เขาทำเองเป็นปลูกเอง to table คือขยายมาไปบนโต๊ะก็คือคุณนั่นแหละไปนั่งกินกัน
ก็คือ อ่ะ จากสวน
ร้านอาหาร
สู่โต๊ะ โอเคป่ะ
ใช่ ใช่ป่ะ farm to table ตรงมากเลยป่ะล่ะ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
คาเฟ่ที่หลังก็ปาดลงไปมันเป็นคาเฟ่นะคะ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยเช้า
ก็คือไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แต่ว่าจะแบ่งช่วงเวลาในการเปิดไม่ตรงกันของแต่ละวัน
ใช่แค่นั้นเอง
นั่นก็คือจันทร์ถึงเสาร์เปิดตอน7โมงเช้าถึง2ทุ่ม แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยให้เจ้าของเขาได้รดน้ำต้นไม้นิดนึง
พักผ่อน
11โมงเปิดทำการจนถึง 2 ทุ่มเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าคุณชอบกินไอติมแนะนำไปที่นี่ไอศครีมของเขา
อืม ทำไมอะคะ
homemade เขาทำเองนะคะไม่ใช่ไปเอาที่อื่นมาทำให้นะเขาทำเองของเขาเองสูตรของเขาเอง
โอ
วัส้ดุก็คือของเขาเอง
ก็คือเขาก็เก็บจากผลไม้ในสวนของเขานั่นแหละที่เป็น
มาทำเลย
ออร์แกนิกโอเค you know ออร์แกนิก
เขามี 11รส
เออ
11รสไปเลยไปเลยกันเองเลยแต่มีอันหนึงอ่ะน่าสนใจมากอยากให้ทุกคนลงไปลองชิมคือเป็นไอศครีมเขาใช้แล้วก่อนเป็นขนมคนไทยอ่ะรสช่องใช่ไหม
อ่า ค่ะ อืม ลอดช่อง
ใช่ปะที่เป็นสีเขียวเหมือนขี้มูกอ่ะเส้นๆยาวๆอ่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
โอ้ตายแล้วปวดหัว ถึงกับพังะถึงกับพังะเลยทีเดียวเชียว
ไม่ก็ ไม่แต่ ใช่ปะล่ะ
ใช
ใช่โอเค
่ ที่มันเป็นเส้นๆดีที่ยังเปรียบเทียบกับขี้มูก
เส้นสีเขียวๆอ่ะ ไม่แต่เมืองไทยในที่สยามมันก็มีขนมชิคขี้มูกไม่ใช่หรอ หรือว่าเพื่อนเราหยอกเราเล่นเพราะมันเป็นขนมสีเขียวๆอ่ะเป็นแป้งๆเขียวๆนุ่มๆหนึบๆเขาบอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ขี้มูก
No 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 no
อะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเหมือนแบบโตเกียวก็ไม่ใช่โตเกียวนะ
ไม่ใช่ มันเป็นไส้สังขยานุ่มๆเลยอ่ะแต่ว่าเหมือนว่าเขาไปใส่ในหม้อกระทะอะไรข้างบนแล้วก็ไป
นมเขียวนมเขียวที่สยามแน่ๆเลย
อย่าว่า แต่เพื่อนเราจะเป็นคนบอกว่าเป็นเรื่อง
นมที่มันแบบเหมือนมันนมครกอะใช่ไหมที่มันจะเป็นเขียวๆนุ่มๆเอาเป็นว่าเรามานั่งเถียงกันใน
เราว่าเราไปซื้อมาดีกว่าไหม <laughs> แต่มานั่งถ่ายกันแล้ว5 นาที
Facebook ดีกว่าค่ะตอนนี้รีบเข้า Facebook
มันคืออะไรกันแน่
แล้วก็เข้ามาโพสต์
แต่ที่จะซื้อ
คุยกับพวกเรา
อาจจะซื้อได้ก็คือในที่สยามปลายพาสิ่งเงี้ยที่เขามีชอบขนมมาตั้งไว้อะ
ใช่นมเขียวอะแหละนมเขียวอะนมเขียวอะ
จริงเหรอ รู้กันใช่ไหมคือมันชื่ออะไรอะ
นมเขียวอะ
แค่ป่ะ
นึกออกใช่ปะ
นุ่มๆหนิบๆอะ
ไอ้ ไอ้ที่มันเหมือนนมครกอะ นมเขียวอะ
มันนุ่มๆมีเป็นแป้งผสมแป้งหน่อยๆอะ
รู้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 แล้วตากล้องเรารู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหปิด
แต่มันเละแต่มันไม่เป็น
airplane ไว้โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวจะเปิดให้ได้ชมกันเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อให้เขาคราวหน้ามาให้ดูมันคืออะไรแต่ตรงเนี้ยก็คือทำให้เราคิดถึงอันนี้ไงเพราะมันเป็นสีเขียวยาวเส้นยาวก็เออเหมือน
ได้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 ค่ะ ลอดช่อง
รสช่องอะค่ะคือรสช่องเนี่ยเขาใส่ในถ้วยนะแต่เขารสช่องนี่เขากินกับน้ำกะทิใช่ไหมกับน้ำแข็งแต่ที่เนี่ยเขาใส่กะทิไอศครีมลงไปด้วย
อ่าใช่ค่ะ อ๋อ
มันก็เหมือนว่า infusion ลงมานิดนึงให้มันมีความแตกต่างแต่ว่าก็เป็นออร์แกนิกอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วไอศครีม11รสเนี่ยมีรสอะไรบ้างคะพี่ต้าพอจะจำได้ไหมพอจะรู้ไหม
ทั่วๆไปเลยอ่ะมี coconut มีพวกผลไม้
ก็คือมะม่วงเอ้ยไม่ใช่มะม่วงมะพร้าว
มะม่วงก็ได้ มะม่วง
มะพร้าวโอ๊ยตายแล้วใจลอยไปถึงขนมเขียวมะพร้าว
มะม่วง มะขาม
มะขาม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
วานิลาช็อกโกแลตแน่นอนมันต้องมีใช่ไหมล่ะอืมทุเรียน
อ่าค่ะ ทุเรียนก็มี
ใช่
รสทุเรียน
คือรสอะไรก็ที่เราคิดผลไม้ของเมืองไทยอ่ะมีที่นั่น
ช่วงนี้ทุเรียนยิ่ง แบบว่า ออกมาเยอะแต่แพงมากนะทุเรียนช่วงเนี้ย
ไม่นะทุเรียนช่วงนี้ถูกที่สุดเลย
จริงเหรอแต่แอมไปเจอกิโล80อ่ะ
ก่อน เอ้ยจริงป่ะนั่นถูกมากนะสงสัยเราซื้อผิดที่
โอ้ โปรดิวเราบอกกิโลละ100จ้ะ
ไม่เพราะเราไปซื้อมานะ
<laughs> มีเกทับด้วย
ชอบกินแบบไหน
<laughs> อยากให้เห็นท่าทางของโปรดิวเราเมื่อกี้กิโลละ100
<laughs> ของเราแพงกว่านั้นนะคะก็บอกก่อนซื้อที่ไหน
<laughs> ซื้อตลาดหน้าบ้านเลย
หรอเรานี่ซื้อเป็นพันธุ์อะไร
ฮะ
พันธุ์อะไรชอบกินพันธุ์แบบไหน
หมอนทอง
เราจ้าเราชอบกินก้านยาวละเอียดกว่าหอมกว่า
เฮ้ยก้านยาวมันแพงกว่าแต่ก้านยาวมันเนื้อมันน้อยอ่ะมันเล็กกว่า
มันความอร่อยใช่เราเน้น quality ไม่ใช่เราเน้น quality ไม่ใช่
เน้นคุณภาพ
quantity นะ
quality
quality ไม่ใช่ quantity คือ
คุณภาพ yeah yeah
อือหือ
โอเค
เฮ้ยแต่อร่อยไม่แต่ช่วงนี้ทุเรียนน่าถูกมากนะเขาบอกไว้ก่อน
เออ
ก่อนหน้านี้รู้ป่ะเราซื้อมาเท่าไหร่
ใช่ มันเป็นช่วงที่ถูกที่สุดแต่ว่ามันยังแพงกว่าปีอื่นๆนะพี่ต้า
ใช่ หรอปีอื่นมาเท่าไหร่เพราะก่อนหน้านี้เราซื้อเป็น
ใช่ ปีเมื่อก่อนเนี้ยตอนแบบเด็กๆอ่ะแอม
โลละพันนะ
เฮ้ยแอมซื้อ่แค่โล45
ใช
บาท50 บาทเอง
จริงหรือเปล่า หรอ
จริงๆจริงๆใช่ไหมใช่ไหมโปรดิวเห็นด้วยกับเขาหน่อย
ใช่เปล่า
30
30 บาท
น่าถูกกว่าอีก
ซื้อมาให้กินหน่อยสิ30 บาทเนี่ย
ตอนนี้เจอโลละ100แล้วไงเมื่อ 3 ปีที่แล้ว30บาท
หรอ อ๋อจริงสิ
แต่พอหลังจากที่เจอสภาวะน้ำท่วมเข้าไปเมื่อนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หรอ อ้าวแล้วทำไมของเราไปเราซื้อที่ตลาดอะโลละพันก้านยาวโลละ1,200อะที่เราไปกินมา
ของทุกอย่างขึ้น หืม ตลาดพี่ต้าตลาดตรงไหนทองหล่อหรือเปล่า
เปล่ามีมันเป็นตลาดที่อตกอะกับ ตลาดอีกที่หนึงจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้อะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยโลละพันเลยเหรอ
แล้วอร่อยทุกเม็ดเลยโลนี่ก้านยาวนะก้านยาว
<laughs> เดี๋ยวนะ อร่อยทุกเม็ดเลย
อร่อยทุกภูเขาเรียกภูใช่ไหมภู
อ๋อ อ๋อก้านยาวมาราคานี้เลยเหรอหุยแพงมากอ่ะ
แต่หมอนทองก็เราก็เคยซื้อที่ตลาดนะ
ดีอะเนี่ยปากไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่แต่หมอนทองก็เคยไปซื้อนะที่นั่นอะโลละ1,100อะแล้วก็ลงมาโลละ800นั่นคือถูกที่สุดที่เราเห็นมา แต่บอกว่า30
เฮ้ย
บาท40 บาทเรา
เลี่ยมทองว่ะ
<laughs> เรียกทองก็ดีนะจะได้มี
หมอนเลี่ยมทองว่ะ
ก็เลยงงเลยบอกว่าโลละ30 บาทหรือ80จริงเหรอ
30 เอง
ซื้อมาให้กินด้วยเซที่รัก
หน้าบ้านหนูแบบ หน้าบ้านหนูอยู่แบบ 70 80ไม่ได้ไม่ได้เจ้านายใหญ่ที่นี่ไม่ชอบกินทุเรียนหนูไม่สามารถเอาเข้าจากที่นี่ได้
<laughs> ชอบ เรา ก็ต้องเราเข้ามาให้ได้ไงยิ่งมีกิน
จริงๆอย่าเลยอย่าเลยหนูว่าเราอยู่กันอย่างมั่นคงอย่างนี้ดีกว่า
ยิ่งไม่ชอบ โอเค
ไอ้นะเอาตลาดห้วยขวาง
อืม
โอ้ยตลาดห้วยขวางอะมีสตรอเบอรี่ขายด้วยนะ
จริงอร่อยเปล่าช่วงนี้ทำไม
เม็ดเล็กๆอะ
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง
เม็ดน่ารักน่ารัก
เรื่องนี้ทำไมช่วงนี้สตรอเบอรี่เป็นช่วงของหน้าสตรอเบอรี่นะแต่ทำไมมันเปรี้ยวจังเลยอ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ประเทศภูมิอากาศหรือภูมิประเทศที่จะสามารถปลูกได้
เสียดายเงินอ่ะลูกฉันก็กินไปคายออกมาเลยบอก no มามิ no เราก็ทำหน้า
หนูว่าไปซื้อร้านที่นำเข้าดีกว่าไอ้เม็ดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเนาะ
เออ นะโอ้แล้วเราไปไกลถึงเรื่องทุเรียนเนี่ย
ไม่ ใช่ร้านอาหารร้านนี้ที่เราจะบอกว่า <laughs> ฟังจิตใจบ่
เอา กลับมาโอเคนี่กันก่อนกลับมาเออ
ร้านนี้นะคะเป็นร้านน่ารักมากก็คือเหมือนมากินกันเองที่ร้าน
ค่ะ อืม
นี่เราออกนอกเรื่องไปเลย
เออ
คือข้างในร้านอ่ะมันก็โอเคความรู้สึกมันก็สบายดีเหมือนว่าเราไปนั่งกินน้ำปั้นเพื่อนอ่ะ
อ่ะ
โต๊ะสบายสบายเป็นไม้ไม้เก้าอี้เป็นไม้ไม้แต่ว่าหมออะไรอย่างเงี้ยเจ้าของน่ะไปซื้อผ้ามาเย็บเองใส่ข้างในแล้วเราก็นั่ง
เสียงพี่ต้าเหมือนกำลังจะหัวเราะนะไม่ได้เอาว่านั่งฟังมีเรื่องอะไรต้องหัวเราะโอเค
ความรู้สึก มันไม่ มันไป ไม่มันความรู้สึกมันประหยัดกันไปเปล่าวะ
ไม่เขาก็ให้ทำให้ดูว่าแบบเฮ้ยออร์แกนิกไงทุกอย่างมันจะต้องแบบว่าทำขึ้นมาเอง
อ๋อโอเค detail สำคัญ
ถูกต้อง
เยี่ยมมากเลยค่ะโอเค
เนาะ เยี่ยม no no เยี่ยเยี่ยมเยี่ยมมากไม่ใช่เยี่ยมมาก
โอเค
เอาใหม่
อะไรเนี่ย
ออกเสียงชัดๆรายการเราไม่มีเซ็นเซอร์พี่ต้าออกเสียงชัดๆเยี่ยม
เยี่ยม
เย่ถูกต้อง
เยี่ยมมาก
no เย่
เหรอเราพูดอย่างนั้นจริงปะเนี่ยเราพูดคือเราพูดว่าเยี่ยมนะ
โอเค ใช่ เชื่อเหอะตาโกทุกคนขำพร้อมกันหมดเลย
แต่ว่าอย่าพูด แต่ว่าอย่าพูดมากเกินไปมันจะออกไปเสียงอีกแบบหนึ่ง
โอเค
เราบอกแล้วเราจะบอกว่าโอเคดีกว่า
โอ้ย
great
เย้ถูกต้องเอาแบบนั้นเย้เย้
นะ yeah โอเคที่นี่อยู่ที่ไหนจ๊ะ ที่ไหนที่ไหน
เอาละยากละ
อันนี้ต้องให้โยนไปทางนี้หน่อยนะ
ถนน อัสดางออกเสียงถูกไหมคะถูกต้องอัสดางนะคะ
ใช่ไหมคะทุกคน
วังบุรพาภิรมย์พระนครค่ะ ปรบมือสิคะปรบมืออย่างเงียบอย่างเงียบ
เย้ วันไหนไปกินกันไอศครีม
ได้เลยหนูว่าซื้อไอติม
ตรงนี้เลยใช่ป่ะ
หน้าออฟฟิศเราก็ได้
เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นเลยมะ
เอ
มีนี่ด้วยนะเซเว่นอีเลฟเว่นสตรอเบอรี่เจลลี่ไอศครีมเจ๋งอ่ะเคยกินเปล่า
อ สตรอเบอรี่เอา
เจลลี่
สตรอเบอรี่เจลลี่ไอศครีม
ของยี่ห้อเนสโซหรืออะไรบางอย่างอ่ะ
อ๋อ
กินไปไม่ละลายเลยค่ะให้ถืออยู่ให้นานขนาดไหนมันอยู่นิ่งของมัน
ไอศครีมบ้านไหนไม่ละลาย
หมอ มันเป็นเจลลี่ไง
อ๋อ
ไอศครีมเจลลี่
หนูเคยกินแต่ไอศครีมที่แบบข้างในมันเป็นเจลลี่แล้วข้างนอกมันเหมือนนมข้นอะ
อ๋อ
ที่มันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันอะแต่ชื่อนั้นอย่าออกอากาศเลย
<laughs> เหรอ ขนาดนั้นเลยอยากจะรู้แล้วอ่ะ
เอาไว้จบรายการเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง
โอเค whisper หน่อย
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปสัมผัสร้านนี้ด้วยตัวเองว่าออร์แกนิกจริงหรือเปล่า ก็สามารถโทรเข้าไปสั่งจองที่นั่งหรือว่าสอบถามแผนที่ได้นะคะที่ 021152625 นั่นเอง
เยี่ยม
เยี่ยมอุ้ยออกเสียงชัดแล้ว
เยี่ยมได้น่าจะหน่อย แต่ตั้งใจมากเลยงั้นเนี่ยฝึกไว้เลยเนี่ยป้อนอยู่ในสมอง
คือ นั่งเงียบอยู่ตั้งนานเพื่อเยี่ยมคำเดียวเท่านั้นโอเคนะ
<laughs> โอเค
นะคะอ่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นร้านดีๆนะคะ ที่เรานำมาแนะนำให้ได้ลองไปแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันดู
ใช่ แต่ที่นี่มันไม่ใช่แค่เหมือนไอศกรีมนะ
เนาะ
ขอโทษที มันจะมีพวกเบเกอรี่ขนมเค้กด้วยอาหารไทยเป็นมีแซนด์วิชสำหรับคนที่อยากจะอินเตอร์นิดนึง
อืม อ๋อ อ่า
ก็ไปกินแซนด์วิชก็ได้
คืออะไรนะเอาใหม่
จริงปะเนี่ย <laughs> เราพูดช้าแล้วนะ
เดี๋ยว
sandwiches
แซนด์วิชนั่นเอง
เออ sandwich เออเหรอ
โอเค
เออเออฮะ
แซนด์วิช
sandwich โอเค จบ <laughs>
โถเราก็คิดว่าอาหารอะไรไปไกลแซนด์วิชแซนด์วิชฮะ
แล้วว่าช่วง sandwiches ก็หมายว่ามีตั้งหลายแบบหลายอัน sandwich ก็แค่หนึ่งอัน
อ๋อเติม es เข้าไปนึกได้แล้วตอนที่ครูสอน
plural ก็ ใช่แล้วเป็น sandwiches
โอเค
มีอะไรไหมอยากจะเรียน <laughs> เราก็เรียนภาษาไทยจากหนูด้วยอะ
ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าแนวฟิวชั่นนั่นเองนะคะ เป็นอาหารที่รวบรวมหลากหลายสไตล์
mix and match ไปอืม
เข้ามาอยู่ในร้านร้านเดียว ก็ลองดูแล้วกันบางทีเนี่ยเราไปรับสารพิษมลภาวะต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรามาเยอะแล้ว แล้วก็ลองล้างร่างกายดู
ใช่
เนาะกับอาหารดีๆนะคะ ที่พอรับประทานไปเนี่ยก็จะเหมือนรายการของเราเลยว่า
เพื่อสุขภาพ
feel good
<laughs>
ชมตลอด นี่แหละ เนาะ
โอเค
อ่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วล่ะกับรายการของเรานะคะ อย่าลืมนะ รายการของเรามีแฟนเพจแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปได้เลยที่ www.facebook.com/yoyingtalk yoyingtalk.
หญิง talk โอเค <laughs> Yeah.
Yeah.
จะอีกเวอร์ชันหนึ่งไหม
อันนี้คือสำเนียงไทย อ่ะสำเนียงอินเตอร์ค่ะ
Y
Y
O
O
R
R มี R ด้วยเหรอ อ๋อมีอ๋อเมื่อ่กี้ข้าม
ใช
อ๋อขออภัย
ใช่
Y O R
Y
Y
I
I
N
N
G
N
N นะตรงนั้นนิดนึง
N
ไม่ใช่ M it's N
N N
and G
G
ยอหญิง
ยอหญิง โอเค talk ด้วย talk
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 T A L K
TALK โอเค หมดเวลาพอดิบพอดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าก็เข้าไปพูดคุยกับพวกเราใน Facebook ได้นะคะ แล้วก็พบเจอกับรายการของเราค่ะ กับรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ
ฟัง
เรื่องเล่าที่ทำให้เรา feel good ได้ทุกๆวันแบบนี้ค่ะ
Good
วันนี้เนี่ย แอมธนากรสัจกุลค่ะ
เรากัญญาพรหมพันคุ้มนะคะ
ค่ะ เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ